ฉันใคร่ขอนำทุกท่านนะคะไปชมการแสดงชุดสุดพิเศษ เรียกว่าเป็นชุด สิบหมื่นแน่พอบอก สิบหมื่นอย่างนี้หลายๆคนรู้ดีนะคะว่า สิบหมื่น สามารถช่วยให้ โอ ท็อป Mini เอ็ม บี เอ ของเราเป็นจริงได้อย่างไร ขอเชิญทุกท่านพบการแสดงชุดพิเศษชุดนี้ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
พวกเอง พวกเองว่าน้องทองกวาวจะมาหาข้าตามที่ข้านัดไว้หรือเปล่าวะ
แหม น้องทองกวาวสุดสวยมาหาเองอยู่แล้ว ก็ข้าน่ะ ถ้าไม่มานะข้าให้เตะยอดหน้าเลย ก็เขาทั้งรักทั้งหลงมีใจให้เองซะขนาดนั้น
แน่เลยเอง
ข้าว่านะน้องทองกวาวไม่มาหรอกว่ะ
อ้าวทำไมวะ
เพราะเพราะพ่อแม่น้องทองกวาวจะขังน้องทองกวาวไว้อะสิถ้ารู้ว่าเขามาหาเองอะ
ทองกวาว
ทองกวาวมีเรื่องจะบอกพี่คล้าวนะจ๊ะ
ไปดูก่อนก่อนนะ
เรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
คือว่าเนี้ยพ่อกับแม่ของทองกวาวเริ่มสงสัยแล้วว่าทองกวาวแอบมาเจอพี่คล้าวอยู่บ่อยๆ เราจะทำยังไงกันดีละจ๊ะพี่คล้าว
เอาอย่างนี้นะจ๊ะ พี่จะไปสู่ขอน้องทองกวาว พี่เชื่อว่าพ่อกับแม่ ต้องเข้าใจแน่นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ย พี่จะยกขันหมากไว้แต่เช้าเลยนะจ๊ะ
จ้ะ ทองกวาวจะรอนะจ๊ะ
จ้ะ เออนี่ กลับบ้านให้ดีจ้ะ จ้ะ
ใครมีมะกรูดแลกมะนาวมีลูกสาวแลกลูกเขยว่าเอาเหยลูกเขยกองยาวตะละลา หุย ฮ่า
อะไร เฮ้ยหยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีจ้ะพ่อสวัสดีจ้ะแม่
ไอ้ลาว สิบหมื่นน่ะมีไหม ถ้าไม่มีเองก็รีบใส่หัวไป
ฮะ สิบหมื่น ตั้งแสนเชียวนะพ่อ
ใช่ไงไม่มีก็กลับไปเลย
ใส่หัวกลับบ้าน
น้อยไม่มีเงินแล้วยังมาขอลูกสาวไม่เจียมกะลาหัวจริงๆเลย
ถ้าไม่มีเอง
มาทำไม
เออนี่เองมีค่ายืมมั้งวะ เจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกลานโง่ความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับร้าวรานเพราะมีมารผจญสุดปัญญาเพราะว่าผมจนต้องจากหน้ามนเหมือนคนสิ้นใจมาสู่ขอเพราะเงินพอมีทำงานทั้งปีหวังมีคู่เชยแต่อกเอ๋ยพี่กับช้ำตรมหวังไว้ไม่สมผมมีเงินไม่พอพอตาใจร้ายขายตั้งหลายหมื่นแม่ยายยิ้มชื่นผมสะอื้นช้ำสวงสิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้มระรื่นผมกลืนลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน สิบหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายลูกกิน
ยิงมันเลยพ่อยิงมันเลย
ทองกวาว
ยิงมันเลยโอ้ย
ทองกวาว
กันหมดเลยนะ
ทองกวาว
บ้านกัน
ทองกวาว
ไปทองกวาวแม่ว่าลูกไปอยู่กรุงเทพดีกว่าเพราะอยู่ที่นี่นะลูกก็จะเจอแต่อะไรที่ต่ำต่ำแล้วก็ต่ำไปทองกวาวเข้าบ้าน
ทองกวาว
พี่เขา
ทองกวาว
ไม่ต้องไปเรียกเขาเข้าบ้าน คนยากคนจนมานี่ลูกมามามา
รีบเสยเท้าก่อนที่ข้าจะยิงให้ตายหา รีบไปหาเงินให้ได้สิบหมื่น
ทองกวาวทองกวาวนี่ทองกวาวไม่ต้องกลัวนะพี่จะพิสูจน์เองว่าพี่ทำได้นี่ตัวเองปล่อยข้าได้ไหมเนี่ย เงินตั้งสิบหมื่นอ่ะ ข้าจะหาจากที่ไหนวะ
เออแสนหนึ่งเชียวนะเว้ยมันนอกมันนอกไม่มีอาชีพไม่มีงานทำอย่างพวกเราเนี่ยหาทั้งปีก็ได้ไม่ถึงพันเลยมั้ง
รู้แล้วนะ
เออว่ะ
อะไรวะ
ข้ามีทางออกแล้ว ข้าได้ยินมาจากตำบล ว่ากศนบ้านเราน่ะเขามีโครงการ
โครงการอะไร
ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โอท็อปมินิ เอ็ม บี เอ พัฒนาคนแก้จนมีงานทำ
มีงานทำเหรอ
ใช่ ไปหาครูไปนี่ไงข้าพาไป
อะไรวะ
สวัสดีครับครู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครู
ไอ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนนี่มันคืออะไรครับ
ก็เหมือนกับเราไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนนั่นแหละ แต่เขาก็จะสอนวิชาชีพเรา
ครับ
พวกงานช่างซ่อมรถซ่อมคอมพิวเตอร์ เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ศูนย์เป็นศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนเรียนฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย
เรียนฟรีเหรอครับ
ทางโครงการยังมีเงินทุนให้หลังให้หลังเรียนจบอีกด้วยนะตั้ง ห้าพัน บาท
ห้าพัน บาท
เอาไปเปิดร้านได้สบายๆเลยล่ะ
ถ้าแบบนี้พอผมเรียนจบแล้วก็หางานทำได้สบายเลยสิครับครูแล้วทำไมเอ็งถึงจะมาบอกข้าตอนนี้วะ
เออครูครับผม คือสมมติเนี่ยถ้าผมอยากจะเรียนซ่อมคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตแล้วก็พวก พี ซี อะไรพวกนี้ครับ ครูสอนผมได้ไหมครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่หมู่บ้านนะครับเด็กป หนึ่ง เนี่ยได้คอมพิวเตอร์แล้วก็แท็บเล็ตมาเต็มไปหมดเลยครับ แล้วถ้าผมเรียนคอมพิวเตอร์นะครับแล้วกลับไปเปิดร้านที่หมู่บ้านเนี่ย ผมต้องร่ำรวยรุ่งโรจน์มากแน่ๆเลยครับ เฮ้ย แล้วทีนี้ข้าก็จะมีเงินไปสู่ขอน้องทองกวาวไง เออ
มีสิ
ไอ้พวกเอ็งรอช้าอะไรวะ ใบสมัครอยู่ไหนครับผม
ด้านนี้เลยครับ
ตรงไหนครับ
ครับ อะไรวะ อ๋อเขาให้กรอกตรงนี้ไง
แหมทองกวาวมาทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวจ๊ะ
ฉันก็แค่นึกถึงถ้อยคำที่จะเขียนจดหมายถึงพี่คล้าวนะสิ ป่านี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง
โถทองกวาวเธอเนี่ยไม่ทันสมัยเอาซะเลยนะเดี๋ยวนี้เขามีทั้ง WhatsApp Facebook ไฮไฟ หรือจะ เอ็ม เอส เอ็น ไปเลยก็ได้นะ แต่ว่า เรื่องสำคัญที่ฉันมาวันนี้ก็คือฉันเนี่ยนะมีเรื่องถึงพี่คราวที่จะมาบอกเธอ โอเค ไม่บอกก็ได้ แต่ว่ามันแบบถ้ามันไม่บอกมันจะอึดอัดอึดอัดมากคือแบบมันเรื่องสำคัญอะ
มีอะไรก็มี
ฉันฉันไม่น่าบอกเลยอะฉันไม่ได้ตั้งใจอะ
ทองยังมองเศร้า ดังตัวเรามองไประทมตรมใจยามไร้คู่เว บ้านทางแสนช้ำระทำชีวิต ห่างไกลแสงสีเมืองกรุงลาวัน หากมีคู่เคียงชื่นควันสุขกันไปตามประสาบ้านป่านั้นคือวิมานบนดิน ถึงทองแดนนี้มีเราเพียงครอง สุขใจไหมนอจะมาเทียมทาน แต่ถึงยังไง ฉันก็เชื่อว่าพี่คราวจะต้องยึดมั่นในความรักของเราแน่ๆ
นี่
ไอ้ขาว
เป็นยังไงบ้างครับ
ไอ้ขาวเว้ยไอ้ขาว
โอเคไหมครับ
ไอ้ขาว
โอเคนะฮะ
ไอ้ขาวเว้ยไอ้ขาว
อะไรอะไรของพวกเองวะเดี๋ยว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 เบาๆทีละคนอะไรกัน
ข้าได้ยินมาว่าทองกวาวอยู่กรุงเทพอะมีหนุ่มมาจีบเต็มไปหมดเลย
อ้าว
เห็นหน้ามาแสนคมคืนแม่ เอ๋ยงามชิดเรื่องรื่นกับใคร ปล่อยให้พี่ร้าวรานโยนโยนปล่อยให้พี่ร้าวรานเสียทรมานจริงนะแม่ร้อยใจ
เกลียดนักไม่อยากมองหน้าทำทีเตะท่ามันหน้ามันไส้ แต่ก่อนละเคยนอนนุนตักเดี๋ยวนี้ใส่ผักแล้วยังมาหักอะไรรักของพี่ไม่มีชูรส
รักของพี่ไม่มีชูรส
ใจน้องและช่างคดเหมือนกับพดคันไฟ
เห็นหน้ามันแสนขมขื่นแม่เอ๋ยงามชิดเรื่องรื่นกับใคร ปล่อยให้พี่ร้าวรานโยนโยนปล่อยให้พี่ร้าวรานแสนทรมานจริงนะแม่ร้อยใจ
คนเก่าเคยเขาประคองไม่ทันใจน้องจึงเปลี่ยนหน้า วันทองโบรากากีนับว่ายังดีกว่าเจ้าไหนไหนรักของพี่นี่มันไม่ฮิต
รักของพี่นี่มันไม่ฮิต
ไม่แน่สนิทและเข้าไปติดถึงใจ
มันมันไม่ได้ยินเลย
แต่ถึงยังไงอ่ะ ข้าก็ยังเชื่อว่าน้องทองกวาว จะยังยึดมั่นในความรักของเราอยู่ ข้าต้องรีบเรียนให้จบแล้ว รีบกลับไปมีงานทำ จะได้หาเงินไปสู่ขอน้องทองกวาวให้ได้ ไปเว้ย
โอ๊ย นี่ทองกวาว ฉันบอกแล้วว่าอยากกลับมาวันนี้ ดูสิลุงทองก้อนกับป้าทับทิมนะไม่มีใครว่างมารับเราเราเราเลยสักคนเลยนี่ ดูสิเนี่ยต้องหอบข้าวหอบของมานี่ผีบ้ากันอยู่เนี่ย
โหอย่าบ่นเลยนะนี่ก็เกือบปีแล้วมั้งที่พวกเรายังไม่ได้กลับบ้านอ่ะ <laughs> แล้วอีกอย่าง ฉันก็นัดกับพี่คล้าวไว้แล้วด้วยอ่ะฉันน่ะคิดถึงพี่คล้าวใจจะขาดอยู่แล้วนะ
จ้า
ทองกวาว
พี่คล้าว
ทองกวาวจริงๆด้วยอ่ะ พี่มีข่าวดีจะบอกน้องทองกวาวด้วยนะจ๊ะ
อะไรเหรอจ๊ะพี่คล้าว
พี่เก็บเงินครบสิบหมื่นพร้อมจะมาสู่ขอน้องทองกวาวแล้วจ้ะ
จริงเหรอจ๊ะพี่คล้าว
จ้ะ
แล้วแล้วนี่พี่คล้าวทำได้ยังไงอะจ๊ะโอ๊ยนี่ทองกวาวตื่นเต้นจนจนไม่รู้จะพูดอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทองกวาวใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ คือพี่เนี่ยตั้งใจเรียนอาชีพในโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนจ้ะ ของกระทรวงศึกษาธิการ โครงการนี้เนี่ยดีมากเลยนะจ๊ะทองกวาว ช่วยพัฒนาคนแก้จนแล้วก็ทำให้พี่ยังมีงานทำด้วย เป็น โอ ท็อป มินิ เอ็ม บี เอ เลยนะ นี่ แต่พอพี่เรียนจบเนี่ย พี่ยังมีโอกาสได้ไปดูงานด้วยนะทองกวาว แล้วพี่ยังได้เงินทุนมาก้อนหนึ่ง กลับมาเปิดร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ที่หมู่บ้านของเราอะ จนพี่เก็บเงิน พร้อมจะมาสู่ขอทองกวาวไงจ๊ะ
อยู่ห่างไกลแต่ใจไม่เคยห่างกัน
ฝากอาทิตย์ทุกวัน
ฝากพระจันทร์ทุกคืนว่า
ทั้งรักทั้งห่วง
คิดถึงตลอดเวลา
อยากให้กลับคืนบ้านนาบอกรักสบตาใต้แสงดาว ไม่ลืมใช่ไหมที่เคยสัญญา ช่วยย้ำว่าจาว่ายังไม่ลืมรักเก่า
แน่ใจว่ารักยังคอย
ทุ่งนารวงข้าวยังรอเงาให้ความรักเราเหมือนข้าวออกรวง ให้ความรักเราเหมือนข้าวออกรวง แต่งงานกับพี่นะจ๊ะ
ไม่เอาดีกว่า
อ้าว
ทองกวาวว่าทองกวาวจะไปเรียนแบบพี่คลาวบ้าง ทองกวาวว่าทองกวาวจะไปเรียนเสริมสวยจะได้มีอาชีพแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินเนี่ยจ๊ะแล้วพอเราสองคนเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งเราค่อยช่วยกันจัดงานแต่งงานอย่างที่เราฝันไว้ไงจ๊ะพี่คลาว
ได้สิจ๊ะ แต่ว่า พี่ขอมัดจำเอาไว้ก่อนนะ ขอมั่นเอาไว้ก่อนนะ แล้วก็ขอให้เรา ยึดมั่นในความรักของกันและกันตลอดไป
ยึดมั่นในความรักของเราตลอดไป